ต่อไปจะแสดงวิธีการทำแบบฝึกปฏิบัติการที่ 2.1 ตอนนี้จะเป็นเรื่องของการเขียนผังงาน โดยใช้คำสั่งควบคุมแบบเลือกทำหรือมีเงื่อนไข รูปแบบคำสั่ง if นะครับ เรามาดูโจทย์ ปฏิบัติการที่ 2.1 โจทย์ให้เราสร้างผังงานเพื่อตรวจสอบ หาความเสี่ยงที่เป็นโรคโควิดหรือไม่โดยป้อนอุณหภูมิของร่างกาย จากนั้นตรวจสอบนะครับในนี้ว่าตรวจสอบนะครับว่าถ้ามีอุณหภูมิต่ำกว่า 37.5 องศาให้แสดงข้อความว่ามีความเสี่ยงน้อย วิธีการทำได้อย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นมาที่ผังงานนะครับ Flowgorithm คลิกลูกศร โจทย์ให้เราป้อนอุณหภูมินะครับ เพราะนั้นถ้าดูจากตัวอย่างผลลัพธ์ก็คือจะต้องป้อนตัวเลขเข้ามานะครับ ซึ่งวิธีการที่เราจะประกาศตัวแปรก็ต้องดูว่าค่าที่ป้อนหรือค่าที่รับเนี่ยคือค่าอะไร เป็นข้อมูลชนิดไหน ในที่นี้เป็นข้อมูลชนิด real เริ่มที่ declare ดับเบิลคลิกเข้าไปใน declare เลือกชนิดข้อมูลเป็นแบบ real เนื่องจากเป็นทศนิยม ตั้งชื่อตัวแปรที่ใช้ในการเก็บค่า ในที่นี้ก็คือ temp กดโอเค ต่อไปดูตัวอย่างผลลัพธ์ ข้อความที่จะแสดงเมื่อรันโปรแกรมคือป้อนอุณหภูมิของร่างกาย คลิกลูกศร คลิกเครื่องหมาย output ดับเบิลคลิก พิมพ์ข้อความต่อไปเป็นการรับค่าเก็บไว้ในตัวแปร temp คลิกที่ลูกศร คลิกที่ input ดับเบิลคลิก ระบุชื่อตัวแปรลงไปในช่อง enter a variable name below เป็น temp เนื่องจากว่าเราต้องการรับอุณหภูมิเข้ามาเก็บไว้ที่ตัวแปรนี้นะครับ คลิกโอเค จากนั้นโจทย์บอกว่าให้ตรวจสอบว่าถ้ามีอุณหภูมิต่ำกว่า อันนี้คือเงื่อนไขนะครับ การตรวจสอบโดยใช้คำสั่ง if ให้คลิกที่ลูกศร คลิกที่ if ลูกศรจะชี้มาที่คำสั่ง if และมีทางแยกอยู่ 2 ทาง จริง true เท็จคือ false ในที่นี้ตรง if เราจะใส่เงื่อนไขในการตรวจสอบ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ if อ่านโจทย์นะครับ ถ้ามีอุณหภูมิต่ำกว่า 37.5 องศา นั่นหมายความว่าเราจะต้องสร้างเงื่อนไขว่าถ้าเกิดกรณีที่ temp ตัวแปร temp นะครับ มีค่าน้อยกว่า 37.5 โจทย์ระบุแบบนี้นะครับ อันนี้คือน้อยกว่า 37.5 จริงนะครับ ให้แสดงข้อความว่ามีความเสี่ยงน้อยนะครับ กดโอเค อันนี้คือถ้าจริงนะครับ ถ้าน้อยกว่าจริง เช่น ป้อนมาที่ 36.1 น้อยกว่า 37.5 จริง ก็จะวิ่งมาเส้นนี้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ป้อนมาเป็น 38 นะครับ ก็จะมีค่ามากกว่า 37.5 นะครับ ซึ่งเป็น false จะวิ่งมาเส้นนี้ ในนี้เราจะใช้เป็นจริงก็คลิกที่ true ทีนี้พอเป็น true ปั๊บ เราจะมาดูว่าอุณหภูมิของร่างกายนะครับ จะแสดงอย่างไรก็คลิกที่ true แล้วก็ใส่ output output ก็จะล้อไปตามข้อมูลในส่วนของการแสดงผลก็คือ ตามด้วย temp และตามด้วยข้อความนะครับ เท่ากับองศา มีความเสี่ยงน้อย คลิกโอเคครับ สั่งรันเพื่อทดสอบโปรแกรมนะครับ เราจะป้อนข้อมูลตามที่โจทย์ระบุก็คือ 36.1 คลิก Enter จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะตรงกับตัวอย่าง ก็คืออุณหภูมิร่างกายของคุณเท่ากับ 36.1 องศา มีความเสี่ยงน้อย จะเห็นได้ว่าเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขตามที่โจทย์ระบุนะครับ โดยใช้คำสั่ง if ถ้าเป็นจริงให้วิ่งมาเพื่อทำการแสดงผลหรือทำตามที่โจทย์ระบุ แล้วก็สิ้นสุดนะครับ